ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดและพระราชทานนามอาคารหลังแรกของสถาบันว่า อาคารดำรงนิราดูล อันหมายถึงปราศจากความโศกเศร้าอาดูรตลอดไป และในโอกาสเดียวกันนั้น พณท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านโรคมะเร็งแห่งชาติ ซึ่งก็ได้ถือปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ปัจจุบันโรคมะเร็งยังคงเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปี องค์การอนามัยโลกคาดการณ์กันว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีประชากรราว แปดสิบสี่ ล้านคนทั่วโลกที่เสียชีวิตด้วยโรคนี้ สำหรับในประเทศไทยแล้วโรคมะเร็งถือเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งประมาณ เจ็ดหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ ราย หรือเฉลี่ยแล้วชั่วโมงละ แปด ราย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในผู้ชายพบว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งตับมากที่สุด รองลงมาคือมะเร็งปอด ซึ่งทั้งสองชนิดนี้เป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้ ส่วนในผู้หญิงพบมะเร็งเต้านมมากที่สุด รองลงมาคือมะเร็งปากมดลูก ซึ่งทั้งสองชนิดนี้สามารถตรวจพบได้ในระยะเริ่มแรก และสามารถรักษาให้หายขาดได้ จะเห็นได้ว่าแม้มะเร็งจะเป็นโรคร้ายที่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ก็เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ รักษาได้ และเอาชนะได้ ขอเพียงทุกคนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง รู้จักหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง เพื่อป้องกันการเกิดโรคด้วยหลักการง่ายๆ นั่นก็คือ ห้าทำ ห้าไม่ ห่างไกลมะเร็งค่ะ
คุณหมอคะ เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้อย่างไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าคำถามของคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยคงจะโดนใจคุณผู้ชมทางบ้านอีกหลายๆท่านแน่นอนนะคะ พูดถึงโรคมะเร็งแล้วหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันค่ะว่าฟังแล้วเนี่ยดูเป็นโรคร้ายที่น่ากลัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ วันนี้เราได้รับเกียรติมากๆนะคะ จากนายแพทย์ธีรวุฒิคูหะเปรมะผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยู่กับเราเรียบร้อยสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นี่มาพร้อมกับสามประโยคเด็ดโดนใจเลยค่ะมะเร็งนั้นป้องกันได้รักษาได้แล้วก็เอาชนะได้
ครับ ครับ
เริ่มจากการรักษาก่อนเลยค่ะคุณหมอคะถ้าเราเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมาพบแพทย์สามารถรักษาได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ คือมะเร็งนี่เป็นโรคที่รักษาได้นะครับ
อืม
แต่นะครับ แต่หมายความว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ณ ความรู้ในปัจจุบันนี้นะครับ เรา เชื่อว่ามะเร็งเนี่ยสามารถรักษาได้หายขาดเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็ที่บอกป้องกันได้นะครับเราจะคำถามนี้ที่ท่านผู้ชมถามมาเนี่ยป้องกันได้ก็ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็สรุปว่าประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังทำอะไรไม่ได้
อืม
ทั่วโลกเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทย
ค่ะ
เอ่อ คราวนี้การที่เรารักษาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเราเจอระยะแรกเริ่ม โอกาสรักษาหายก็ยิ่งมากขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาตรวจให้พบตั้งแต่ระยะแรกๆ แล้วก็อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็จะสามารถรักษาได้
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็มีผู้ป่วยหลายๆรายที่ เอ เคยเป็นมารักษาแล้วก็หายแล้ว แต่ว่าวันเวลาผ่านไปทำไมมันกลับมาเป็นอีกได้ล่ะคะคุณหมอ
ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงว่ามะเร็งรักษาได้ ระยะต้นๆรักษาได้นะครับ
ค่ะ
คือเราเวลาแบ่งระยะมะเร็งเนี่ยครับ ก็หลายๆอวัยวะอาจจะต่างกัน แต่โดยทั่วไปนะครับ เราจะแบ่งเป็นสี่ระยะ
ค่ะ
ระยะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คือระยะหนึ่งยังอยู่เฉพาะที่ ระยะนี้เนี่ยมีโอกาสที่หายขาดเนี่ยครับ
อืม
มะเร็งบางชนิดเนี่ยถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอระยะสี่ก็คือระยะที่มันกระจายที่อื่นนะครับ ก็มีโอกาสหายขาดเนี่ย บางมะเร็งก็อาจจะศูนย์ บางมะเร็งก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมายความว่าอะไร หมายความว่าแม้แต่ระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสหายขาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเป็นกลับก็ สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ทำไมเป็นเช่นนั้นนะครับ เป็นเพราะว่านะครับ เอ่อ เซลล์มะเร็งนี่นะครับ
ค่ะ
ในระยะต้นๆเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันกระจายเนี่ยมันน้อย แต่ก็มีบางส่วนที่มันกระจายเป็นเรียกเราเรียกว่า micrometastasis คือการกระจายแบบที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ๋อ
แต่ถามว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยจากองค์ความรู้เราคิดว่ามันมีอยู่ในร่างกายก็จริงนะครับ ส่วนน้อยนะครับในระยะต้นๆเนี่ยนะ แต่ร่างกายจะมีภูมิที่ไปสู้กับมัน แต่เมื่อด้วยสาเหตุใดก็ตาม ภูมิเราเนี่ยไม่สามารถสู้กับมันได้ มะเร็งก็จะเป็นกลับขึ้นมา
ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วแหละว่ารักษาได้ หายขาดก็ได้แน่นอนค่ะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่อยากจะเป็นแต่บังเอิญบังเอิญถ้ามันเกิดเสี่ยงที่จะเป็นเราจะมีสัญญาณอันตรายหรือวิธีสังเกตอะไรไหมคะว่าอาการแบบนี้มันบ่งชี้ว่าเราควรจะไปพบแพทย์แล้ว
ครับ อ่านี่ดีมากเลยครับ คือจริงๆอาการของโรคมะเร็งระยะแรกเริ่มนี่เราบอกได้เลยครับ
ค่ะ
ไม่มีอาการนะครับ ไม่มีอาการแต่อย่างไรก็ตาม
อืม
มันก็มีสัญญาณนะครับ แล้วก็มีอาการที่ผิดปกติของร่างกายเลย เตือนให้เราบอกไปให้แพทย์เป็นคนดู
ค่ะ
ว่า เอ้ย เราไม่เป็นมะเร็งแล้วเราเป็นนะครับ เราก็มีสัญญาณอันตรายเจ็ดประการง่ายๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่เราให้คำที่มันคล้องจองกันก็คือ
ค่ะ
มีระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลง แผลไม่รู้จักหายร่างกายมีก้อนมีตุ่มนะกลุ้มใจเรื่องกินเกินอาหารนะครับ
อืม ค่ะ
ทวารทั้งหลายมีเลือดไหลไฟที่เปลี่ยนไปไอจนเลือดหลั่งนะแต่ละข้อคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าไม่ว่าจะเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะขับถ่ายอุจจาระที่เราเคยเป็นประจำนี่นะฮะ ไอคนท้องผูกประจำไม่เป็นไร แต่อยู่ๆผูกบ้างสลับท้องเดิน
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
มาสักสองสามเดือนนี้ต้องสงสัยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ปกติแล้ว
และไม่ปกติแล้วบอกขับถ่ายปัสสาวะที่เอ๊ะขัดบ้างมีเลือดออกบ้างอะไรไปให้แพทย์ดูนะครับคือทุกอย่างอาจจะไม่ใช่มะเร็งแต่เป็นการสัญญาณเตือนแผลที่ไม่รู้จักหายไม่ว่าจะเป็นแผลที่ในปากนะครับแผลที่ผิวหนัง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองอาทิตย์สองสัปดาห์ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่หายสักทีอันนี้ไปให้
อืม
แพทย์ดูซะนะครับร่างกายมีก้อนเป็นตุ่มที่สำคัญเลยเนี่ยอย่างเช่นที่เราคุยกันเรื่องของเต้านมถ้าเต้านมมีก้อนขึ้นมาไปพบแพทย์ซะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นมะเร็งที่เหลือตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่ไปให้แพทย์ดูแล้วว่าผิวหนังเรามีก้อนเป็นตุ่มนะส่วนใหญ่ไม่ใช่มะเร็งแต่เราเตือนว่าไปให้หมอดูนะฮะกลุ้มใจเรื่องเกินกินเกินอาหารเนี่ยอยู่ๆกินเข้าไปเอ๊ะมันจุกมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ไหลไม่สะดวกหรือมีท้องอืดท้องเฟ้อเป็นเวลานานๆไปให้แพทย์ดูว่าระบบทางเดินอาหารเรามีอะไรไหมทวารทั้งหลายมีเลือดไหล
อ้อ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ทุกอย่างไม่ว่าทั้งทั้งหลายนี่เราพูดถึง
ค่ะ
จมูกจะมีเลือดกำเดาไหลเป็นเวลานานๆ
ค่ะ
ก็ถึงมะเร็งโพรงจมูกหรือเปล่านะหรือว่ามีตกขาวที่มีเลือดปนนะครับแล้วถ่ายเป็นเลือดอะไรอย่างนี้ทั้งหลายแม้ทั้ง
อืม ค่ะ
หัวนมที่มีน้ำนมที่เป็นเลือดอันนี้ก็ไปพบแพทย์แล้วก็ไฝที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเกิดโตขึ้นกระทันหันแล้วมีเลือดออกอันนี้ไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นมะเร็งของไฝหรือเปล่านะครับแล้วก็ไอจนเรื้อรังอย่างนี้ไอจนเสียงแหบเสียงแห้งอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เกินสองสัปดาห์ไปพบแพทย์นะครับแต่สัญญาณทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นมะเร็ง
อา
นะครับแต่แค่เตือนว่าไปให้หมอตรวจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ แต่แนนว่ายังดีนะคะที่เขายังเตือนนะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับ
เตือนให้เราระวังแล้วจะได้ไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรกันแน่
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าคำถามที่เป็นไฮไลท์เลยที่ทุกคนอยากจะรู้อยากจะฟังคำแนะนำจากคุณหมอก็คือการดูแลหรือว่าการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งนี่ทำได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับจริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งมากมายนะครับแต่สิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำได้นะครับโดยปฏิบัติตัวง่ายๆเราก็ให้
ค่ะ
เป็นคาถาคล้ายๆคาถานะก็คือห้าทำห้าไม่ห่างไกลมะเร็งห้าทำก็คือปฏิบัติตัวอย่างไงไม่ให้เป็นมะเร็งเพราะว่าห้าทำก็มีออกกำลังกายเป็นนิจทำจิตแจ่มใส
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
กินผักผลไม้อาหารหลากหลายและตรวจร่างกายประจำนะง่ายมาออกกำลังกายเป็นนิจเรารู้อยู่แล้วครับวันละ
โอ้ อันนี้ง่ายทำได้แน่ๆ ค่ะ
สามสิบนาทีอาทิตย์ละสามวันนะครับทำจิตแจ่มใสอย่าเครียด
ค่ะ อา
ถึงแม้ตอนนี้เราจะมีน้ำท่วมอะไรก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันมันคงดีขึ้น
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ใช่ครับเราก็อย่าไปเครียดมากนะครับกินผักผลไม้ฮะวันหนึ่งก็ผักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นครึ่งหนึ่งในอาหารแต่ละวันทุกวันเราต้องมาคิดนะฮะ
อืม ค่ะ
ผักผลไม้จะช่วยอาหารหลากหลายคืออย่าไปกินอะไรที่ซ้ำซาก
อืม
สิ่งที่มันมีไม่ไม่ปิ้งปิ้งที่จนเกรียมอย่างเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับกินไฟเบอร์ให้มากแล้วก็ลดหวานมันเค็มนะครับตัวร่างกายประจำเมื่อกี้เราดูสัญญาณอันตราย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เจ็ดประการแล้วแต่จริงๆสิ่งสำคัญเลยเนี่ยนะครับเราจะให้เจอมะเร็งระยะแรกเริ่มเนี่ยต้องไปตรวจร่างกายในขณะที่ไม่มีอาการอายุสามสิบปีขึ้นไปไปพบแพทย์ดูว่าเรามีความเสี่ยงอะไรนะครับ
อ๋อ สักอย่างน้อยปีละครั้งเหรอคะคุณหมอคะอา
อย่างน้อยปีละครั้งนะครับอาสามสิบปีขึ้นไปอันนี้ก็เป็นการห้ามทำห้ามไม่มีอะไรคือไม่ควรปฏิบัติตัว
ค่ะ
อะไรที่มีความเสี่ยงกับมะเร็ง
ค่ะ
ง่ายๆก็คือหนึ่งไม่สูบบุหรี่
อา
ไม่มีเซ็กมั่ว ไม่มัวเมาสุรา
ค่ะ
ไม่ตากแดดจ้าและไม่กินปลาน้ำจืดดิบ ไม่สูบบุหรี่เรารู้นะบุหรี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งหลายชนิด
อืม มะเร็งปอด ค่ะ
ปอดเรารู้แต่จริงๆแล้วมะเร็งหลอดอาหารมะเร็ง หลอดคอแม้ทั้งมะเร็งปากมดลูกก็มีทำให้เสี่ยงได้เพราะบุหรี่มันเข้าไปไม่เข้าปอดนะครับมัน
กล่อง โอ้ ค่ะ
สารก่อมะเร็งมันเข้าไปตามกระแสเลือดได้
อืม
นะไม่มีเซ็กมั่วเอ๊ะบางคนบอกไม่มีเซ็กมั่วมันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งมะเร็งที่สำคัญเลยนะปัจจุบันของประเทศไทยคือมะเร็ง